วันนี้ขอรายงานข่าว การฝึกซ้อมของยิม MNK
บรรยากาศที่หอประชุมประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดหนองคายคึกคักเป็นพิเศษคุณผู้ชมครับเมื่อโค้ชเชยองซอกหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยพร้อมกับทีมงานเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาทำกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาเทควันโดเยาวชนนะครับห้าจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบไปด้วยขอนแก่นอุดรธานีอุบลราชธานีบุรีรัมย์และก็หนองคายจำนวนกว่าสองร้อยคน โดยโค้ชเชยองซอกใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงมาสอนประสบการณ์ในการฝึกซ้อมให้กับเยาวชนทั้งการวอร์มการเตะทำคะแนนทักษะอื่นๆอีกมากมาย โดยได้ถือว่าเป็นครั้งที่สามนะครับที่โค้ชเชยองซอกมามอบประสบการณ์ให้กับเด็กๆนอกแคมป์ทีมชาติไทยหลังจากเคยทำที่จังหวัดภูเก็ตและก็เชียงใหม่ หลังจากเห็นเยาวชนต่างมีความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมโค้ชเชเชื่อมั่นนะครับว่าในอนาคตนักกีฬาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือน่าจะมีโอกาสเข้าไปติดทีมชาติไทยได้ครับ
อืมจริงๆก็ส่วนใหญ่อ่าเราก็เป็นเป็นโค้ชทีมชาติไทยใช่ไหมครับโค้ชทีมชาติก็ส่วนใหญ่ก็เราอ่าคนที่ได้โควต้าจากเป็นอ่าคนที่หนึ่งสองเป็นแข่งขันใช่ไหมครับ เป็นแต่ว่าครั้งนี้เราก็เหมือนไปหาตัวใหม่ๆแล้วก็อ่าแต่งให้ให้แรงบันดาลใจแล้วก็ให้ให้ให้กำลังใจด้วยเพราะฉะนั้นก็อ่าก็จริงๆพูดตรงๆปีปีนี้เราก็ไม่มีแข่งนานาชาติใช่ไหมครับตอนนี้ก็เรามีเวลาเพราะฉะนั้นก็ปีนี้เหมือนก็เราก็ไปพยายามไป ทุกทุกภาคครับอ่าเป็นเป็นนักกีฬาทีมชาติปัจจุบันนี้ก็ไม่มีนักกีฬาอีสานเพราะฉะนั้นสมัยก็มีบ้างครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแต่ว่าผมก็มอง หลายเด็กๆก็เป็นรู้สึกก็เป็นอนาคตเป็นสว่างสว่างครับอนาคตดี น่าจะหลายคนก็อีกห้าปีหกเจ็ดปีก็น่าจะก็มีแน่ๆครับเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องถ้ามีโอกาสต่อก็ผมให้กำลังใจให้แรงบันดาลใจตัวครับ
ทางด้านนักกีฬาเทควันโดที่เข้าร่วมกิจกรรมกับโค้ชเชนะครับต่างก็ดีใจที่พวกเขาได้เรียนรู้ทักษะเทควันโดกับโค้ชเชแล้วก็ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยโดยหาโอกาสแบบนี้ได้ยาก สำหรับประสบการณ์ที่ได้นะครับก็จะนำไปเป็นแรงผลักดันให้กับตนเองขยันฝึกซ้อมให้มากยิ่งขึ้นเพื่อในอนาคตนั้นจะเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยครับ
ได้เรียนรู้อะไรเทคนิคเยอะๆค่ะ แล้วก็หลากหลายใหม่ๆที่เรายังไม่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับเทคนิคนั้นค่ะ วันนี้ก็ได้สอน step ต่างๆ ค่ะเกี่ยวกับกอล์ฟไฟฟ้าที่ตัวเองกำลังเล่นอยู่ในปัจจุบันด้วยค่ะ ได้ แลกเปลี่ยนเทคนิคกับเพื่อนต่างจังหวัดด้วยค่ะ เราเหมือนว่าเราได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆกับโค้ชเชโค้ชเชบอกเทคนิคต่างๆ ค่ะ ที่เผื่อเราแบบว่า อนาคตข้างหน้าอาจจะแบบว่าได้ไปอยู่กับพวกพี่เขาในเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ารู้สึกเพื่อนตื่นเต้นด้วยค่ะ แบบว่าอุ๊ยได้มาเจอโค้ชเชครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมมาจาก ขอนแก่นครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับโค้ชทีมชาติ แล้วก็มา เจอเพื่อนๆใหม่ แล้วก็ เอา ว่าเอา ที่โค้ชเชสอนมาประยุกต์ใช้ในการแข่งขันครับ
ครับ ตั้งเป้าว่าไงบ้างครับสำหรับก้าวต่อไปครับเทควันโด
ก็จะเป็นโค้ชก็จะเป็นทีมชาติ
โครงการสร้างแรงบันดาลใจของโค้ชเชยองซอกเบื้องต้น จะพยายามเดินสายไปทุกภาคของประเทศไทย หากมีเวลาว่างจากงานประจำในแคมป์ทีมชาติไทยนะครับทางนี้เพื่อเป็นการให้กำลังใจและกระตุ้นเยาวชนที่ยังไม่มีโอกาสเข้าฝึกซ้อมในแคมป์ทีมชาติ เกิดความตื่นตัวและขยันฝึกซ้อมต่อไปครับ
โค้ชเชนี่ทำน้องวิวเยาวภาบุรพลชัยได้เหรียญทองแดงตั้งแต่ปีสองพันสี่
ครับ
ที่เอเธนนะฮะ นี่คือบุคคลระดับตำนาน
ครับ
คนที่เรียนเทควันโดในประเทศไทยอยากเจอโค้ชเชอยากแข่งแมตช์โค้ชเช สิบหกปีมาแล้ว
อืม ครับ
นะฮะคราวนี้รอเหรียญทองจากน้องธนิตพานิพักษ์ ได้หรือไม่ได้
ครับ